เปิดทรัพย์สินทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นักการเมืองชื่อดังและนักธุรกิจชื่อดัง รู้แล้วจะต้องร้องอูหู พิธาลิ้มเจริญรัตน์หนุ่มนักธุรกิจที่ผันตัวเข้าสู่สนามการเมืองเมื่อหลายปีก่อน ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่สังคมให้ความสนใจอยู่ไม่น้อย ทั้งลีลาการอภิปรายในรัฐสภา หรือประเด็นต่างๆที่นำเสนอต่อสื่อสังคม นั้นก็ได้รับความสนใจอย่างมาก และอีกหนึ่งบทบาทที่นักการเมืองจะต้องทำก็คือการแสดงรายการทรัพย์สิน และหนี้สินของสมาชิกสภาผู้แทนสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร หรือสสก่อนเข้ารับตำแหน่งนั่นเอง อยากรู้ไหมทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีทรัพย์สินมากขนาดไหน รวบรวมข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.เคยเปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของสสกรณีที่เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยหนึ่งในนั้นมีทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้น แจ้งชื่อคู่สมรสนางชุติมาลิ้มเจริญรัตน์ว่าปัจจุบันตัวเองและคู่สมรสได้มีข้อพิพาทปัญหาฟ้องหย่ากันอยู่ และได้แยกกันอยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งโดยมิได้จดทะเบียนหย่าแต่อย่างใดทำให้การยื่นบัญชีทรัพย์สินในครั้งนี้ไม่เป็นไปตามปกติได้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อมีรายได้รวม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบจุดแปดห้า และมีหนี้สินรวม ยี่สิบสองล้านเก้าแสนห้าหมื่นสี่พันหกสิบสี่ บาท โดยระบุว่าคู่สมรสคือนางชุติมาลิ้มเจริญรัตน์ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์แจ้งว่ามีรายได้ประจำได้แก่เงินเดือน หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท และเงินเดือนที่ปรึกษา หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด บาท ส่วนรายการทรัพย์สินทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีรายละเอียดดังนี้ เงินสด หนึ่งล้านแปดแสนบาท เงินฝาก สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นแปดร้อยห้าสิบเก้าจุดสองหนึ่ง บาท ประกอบด้วยบัญชีธนาคาร สามสิบสอง บัญชี เงินลงทุน สองล้านสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าจุดสี่สี่ บาท ประกอบด้วยเงินกองทุนเปิด สี่สิบเอ็ด บัญชี หุ้นบริษัท หุ้นกู้บริษัท เสนาดีเวล็อปเมนต์ มูลค่า สองแสน บาท หุ้นกู้เซเว่นอีเลฟเว่น มูลค่า สองแสน บาท หุ้นกู้เจมาร์ท มูลค่า สองแสน บาท ที่ดิน สิบแปด ล้านบาท ประกอบด้วยที่ดินทรัพย์ส่วนพระมหากษัตริย์แขวงพระโขนง เขตคลองเตย กรุงเทพ ไม่สามารถประเมินมูลค่าได้ และที่ดิน สิบสี่ ไร่ หกสิบสอง ตารางวาเศษ ตำบล วังกะพง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มูลค่า สิบแปด ล้านบาท เป็นทรัพย์สินที่ได้จากการรับมรดก ส่วนโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง หก สิบจุดห้า ล้านบาท ประกอบด้วยห้องชุด แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพ มูลค่า สิบห้า ล้านบาท ของน้องชาย แต่ผู้ยื่นพักอาศัย ห้องชุดแขวงพระโขนงเขตคลองเตยกรุงเทพ มูลค่า สี่สิบห้าจุดห้า ล้านบาทของผู้ยื่น และบ้านบนที่ดินทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ยานพาหนะ สองจุดหนึ่ง ล้านบาท ประกอบด้วย Mercedes-Benz มูลค่า หนึ่ง ล้านบาท รถยนต์ยี่ห้อฮุนไดมูลค่า หนึ่ง ล้าน และรถจักรยานไฟฟ้ามูลค่า ห้าหมื่น บาท รถจักรยานยนต์คลาสสิกโบราณ สองคัน มูลค่า สองจุดห้า หมื่นบาท ต้องบอกเลยว่ายุคนี้ไม่มีใครมาแรงแซงทางโค้งเท่าเขา